โอเคค่ะเด็กๆมารับบทกันไปค่ะ
รับบทเลยครับใกล้ได้ครับ
กระจายกันไปเลยค่ะ
กลัวเพราะว่าตัวเองอ่อนประสบการณ์มากๆเกี่ยวกับ acting
คู่กับพี่ชายก็ดีใจค่ะลุ้นว่าจะได้คู่กันอีกหรือเปล่าครั้งที่แล้วก็คู่กันและครั้งนี้ก็ได้บังเอิญเหมือนเป็น destiny กันได้มาคู่กันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว action ค่ะ
เธอคงจะกลัว ว่าฉันจะไปโพธนาเรื่องเธอ ใช่ไหม
พี่เดือนคะอย่าลืมสิคะ ฟ้าบอกแล้วไงคะฟ้าไม่อายและฟ้าก็ไม่เคยอาย แต่ดูพี่เดือนสิคะ เที่ยวบอกคนอื่นเขาไปทั่ว ว่าพ่อเป็นผู้กำกับ บ้านร่ำรวย แล้วไงเหรอคะ พ่อพี่เดือนเป็นนายดาบเหรอคะ พี่เดือนไม่ได้รวยจริงเหรอคะ นี่คือพี่เดือนโม้ชาวบ้านเขาไปทั่วเหรอคะพี่เดือน
เธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
พี่เดือนคงลืมไปแล้วสินะคะว่าพี่เดือนให้ฟ้าไปเอาหนังสือให้บนห้อง
ตอนเขาผลักเราจริงไหมจริงสิคะไม่จริงจะกระเด็นเหรอคะ
นี่เธอกำลังขู่ฉันเหรอ
ใจเย็นๆสิคะพี่เดือนฟ้าไม่ได้ขู่นะคะ
ถ้าเธอเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร เธอตายแน่
ค่ะพี่เดือน
โอเค and cut ค่ะ
ถึงเวลาที่เราจะประกาศผลของ Master Class ในวันนี้นะครับ รู้สึกว่าการตัดสิน ยากเหมือนกันใช่ไหมครับ
โอ้ยยากค่ะยากยากจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเพราะว่าเป็นพิธีนะคะเมื่อครูต้องเลือกครูต้องเลือกคนที่ จุดอ่อนน้อยที่สุด นะคะเช่นลืมบทน้อยที่สุดสามารถทำสิ่งที่ตัวละครต้องการได้มากที่สุด ฉะนั้นคนที่ครูเลือกคือ คาริสาค่ะ ยินดีด้วยค่ะ สิ่งที่ครูชอบมากๆของหนูก็คือหนูแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีหนูดูนิ่งดูชิลเหมือนกับที่ตัวละครมันเป็น
วันนี้เราได้รับเกียรติจากครูเงาะครับจาก Drama Academy ครับ ขอบคุณมากคร
ค่ะขัอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
บ
ฮัลโหล ทีลิปสติกรอเลยเหรอ อ่ะ วันนี้พี่เกดไม่อยู่ด้วย จะไม่แข่งกันเป็นทีม เป็น individual คนที่ลูกค้าเลือกว่าทำได้ดีที่สุด ทีมนั้นก็จะชนะ
ของเราสีแดงค่ะ
สีแดงเซ็กซี่
เซ็กซี่น่าค้นหา สีแดงเซ็กซี่เนี่ยไม่ว่าโอเคสุดละ
เดี๋ยววันนี้นะ เราไปขอโทษพี่เกียรติต่างหากด้วยนะ ไม่ใช่หน้ากล้องนะ เข้าใจพี่ไหม ไม่ได้นะคะลิสาต้องโตรู้ปะ
จริงๆแล้วมันจะโอเคถ้าเกิดว่าพี่พลอยไม่มาซ้ำเติมเรื่องแคลิสา
เรื่องไม้เท้าอะ
ไม้เท้าคืออะไรคะ
หนูอาจจะจำไม่ได้ แต่พี่อาร์ตเล่าให้พี่ฟังว่าหนูแซวพี่เขา แซวเข้าใจไหมคำว่าแซวแซวเล่น บางทีนะตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไร พี่รู้ว่ามันสนุกสนานเฮฮาแต่บางทีอ่ะคนที่เขาได้รับสารนั้นเนี่ยเขารู้สึกนะ
ทำไมต้องว่าขนาดนี้เป็น 20 นาที มันไม่ใช่ มันทำให้เราเจ็บแทนทำให้เราปวดแทน
วันนี้เป็นการถ่ายโฆษณานะคะ แล้วก็พี่เนี่ยจะไม่ได้อยู่หน้าเซต จะไม่ได้รับรู้ว่าน้องๆทำอะไร จะไม่ได้รับรู้ผลการตัดสินเลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่พี่ช่วยได้คือตอนนี้หนูรู้อะไรมาหนูต้องเล่าให้พี่ฟังให้หมด
หนูก็อยากบอกพี่หญิงว่าหนูเองก็ไม่รู้อะไรเลยเหมือนกันค่ะ
ลิปสติกสิ่งสำคัญที่สุดคือปาก แต่เวลาโฆษณาเนี่ยนิ้วก็สำคัญ หยิบมาคนละอัน อะไรอย่างเงี้ย วิธีการถือ นะ เวลาพูดอ่ะพูดให้มันชัดถ้อยชัดคำพูดให้ได้ยินเพราะโฆษณามันจำเป็นที่ต้องขายทุกคำถ้าเราขายของไม่ชัดแปลว่าเราจะขายของเขาไม่ได้
ทีมลูกเกดครับ
เรานึกถึงลิปสติกสีแดงเราก็จะนึกถึงความเซ็กซี่ ต้องมาดูว่าจำสคริปต์ได้เร็วมากน้อยแค่ไหน <laughs> ส่วนหลักน่าจะอยู่ที่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวความมั่นใจคงตามมา
Maybelline New York อนูเม็ดสี คมชัดเพื่อเรียวปาก โดดเด้ง โดดเด้ง
มันจะมีบางส่วนที่ อยู่ๆเราก็ลืมไปเลยอะ
โหมันยากมากอะพี่ทำข้อสอบยังง่ายกว่าเลยนะบางที
Action
ได้เวลาตกหลุมรัก กับสีสันที่สะกดทุกสายตา ใหม่ Color Sensational
ครับ
โทษค่ะ
Action
ได้เวลาตกหลุมรัก กับสีสัน โทษค่ะ
เหมือนซาบีน่าเขาตื่นเต้นนะเขาจำไม่ได้เลยอะแต่บีน่าใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
Action
ได้เวลาตกหลุมรักกับสีสันที่จะทำให้คุณ ตื่นตา
ครับครับ
เหลืออยู่5 นาทีนะครับ
Action
ได้เวลาตกหลุมรัก กับสีสันที่สะกดทุกสายตา อีกครั้งกับเสน่ห์สีแดงสุดเซ็กซี่ ใหม่ Color Sensational จาก Maybelline New York
เลิศ ลืมเลย
โอเคครับครับ
ทีมที่2ทีมพลอย
แคมเปญสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่รู้จะรู้สึกยังไงละ
ใหม่ Color Sensational จาก Maybelline New York
ว้าว
สูตรอันนี้เนกต้าบำรุงล้ำลึก ยิ่งกว่า Perfect
คิดว่าเวลาเขาปล่อยให้ตัวเองพูดเป็นธรรมชาติเป็นภาษาอังกฤษไปเลยอย่างเงี้ยมันฟังดูเพราะกว่า
ได้เวลาตกหลุมรักได้เวลาตกหลุมรักกับสีสันได้เวลาตกหลุมรักกับสีสันที่น่าหลงใหลอีกครั้งได้เวลาตกหลุมรักได้เวลาตกหลุมรักกับสีสันที่น่าหลงใหลอีกครั้ง กับสีสันที่น่าหลงใหลอีกครั้งกับสีสันที่น่าหลงใหลอีกครั้ง ได้เวลาหลงรักกับสีสันที่น่าหลงใหลอีกครั้ง
ผ่านไป10 นาทีนะครับ
อยู่จำได้ปะ
Action
ได้เวลาหลงรัก กับสีสันที่น่าหลงใหลอีกครั้ง กับสีหวานซ่อน
ครับ Action
ได้เวลาตกหลุมรัก Color Sensational ทำให้เรียวปากนุ่มชุ่มชื่น
cut ครับให้เลียวปากนุ่มชุ่มชื่นไม่มีคำว่า
ให้เรียวปากนุ่มชุ่มชื่นขึ้นทันที
เป็นห่วงเรื่องการบริหารเวลาของทีมนี้นะคะ นี่ยังไม่ได้เลยสักเทคหนึ่ง
แคลิสาจำบทตัวเองไม่ได้เราเครียดแล้วแบบเฮ้ยเราจะแพ้หรือเปล่าเพราะว่าเราอะยังไม่ทันพูด
จำบทแบบไม่ค่อยได้เลยค่ะหนูแบบผิดๆถูกๆบางทีก็เพิ่มคำลดคำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Action
ได้เวลาหลงรัก
cut ครับ
เหลืออยู่5 นาทีครับ
Action
ได้เวลาตกหลุมรักกับสีสันที่น่าสงสัย
cut ครับ Action
ได้เวลาตกหลุมรักกับสีหวานซ่อนเปรี้ยวจาก Maybelline
cut ครับจากสีชมพูหวานซ่อนเปรี้ยว
จากสีชมพูหวานซ่อนเปรี้ยว
Honey Color Sensation เหยียบมา มิลาจะพูดท่าไหน Honey Nectar อย่าจับไหล่ไม่สวยมือไม่สวยกอดเอวแล้วเหยียบเข้ามา เสร็จปุ๊บ นับในใจ1 2 3แล้วมาแค่นั้น
ตอนนี้เหลือ10 นาทีค่ะ
โอเคครับ
มาเริ่ม
สีนูดเป็นสีที่ นิ่ง เพราะฉะนั้นเวลาเล่นก็ต้องนิ่ง เราไม่รู้ว่าเขาจะสัมผัสถึง inner ในตัวเราหรือว่าเขาจะมองว่าแค่นี้เหรอ พร้อมค่ะ
กล้องพร้อม Action
ได้เวลาตกหลุมรัก กับสีสันที่น่าเย้ายวนอีกครั้ง
ผิดครับ
Cut ครับ
เหลืออยู่ 5 นาทีนะครับ
Action
ได้เวลาตกหลุมรักกับสีสันที่น่าค้นหาอีกครั้ง
ใหม่ Color Sensational จาก Maybelline New York
Cut ครับ Action
กับสีนูดที่แสนเย้ายวน
ใหม่ Color Sensational จาก Maybelline New York
ที่สุด นี่แหละ นูดแบบที่ใช่ Color Sensation
Cut ครับ
มักจะมีคนพูดผิดนะคะ
โอเคครับ Action
ได้เวลาตกหลุมรัก กับสีสันที่น่าค้นหาอีกครั้ง กับสีนูดที่แสนเย้ายวน
ใหม่ Color Sensational จาก Maybelline New York ให้เรียวปากนุ่มชุ่มชื้นขึ้นทันที Honey Nectar บำรุงล้ำลึก
ที่สุด นี่แหละ นูดแบบที่ใช่ Color Sensational
เอาละครับ ถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับ การคัดเลือก 4 คนสุดท้าย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ mentor ลูกเกดครับ
ตอนนี้เครียดเหมือนเราไม่สามารถชี้ชะตาชีวิตตัวเองได้ คือแบบคนอื่นที่คอยมาชี้ชะตาชีวิตเราอะ
ตอนนี้พี่ต้องเลือกหนึ่งคน แต่พี่มั่นใจว่า ใน4คนสุดท้ายเนี่ยพี่ต้องเจอทั้งสองคนอยู่ในนั้น คนที่พี่เกดจะเลือก ให้เข้า เป็น4คนสุดท้ายสบีนาค่ะ
มาต่อกันที่ mentor หญิงครับ
วันนี้พี่ต้องขออนุญาต เลือกเพียงแค่คนเดียว สำหรับคนที่ได้โอกาสจากพี่ไปในวันนี้พี่ถือว่ามันเป็นก้าวแรกของหนูและอยากให้หนูรักษามันไว้ให้ดีพิสูจน์ตัวเองให้พี่เห็น นะคะ ว่าหนูจะเป็นนักแสดงที่ดีได้ว่าหนูจะเป็นศิลปินที่ดีได้ พี่หญิงขอมอบโอกาสนี้
เอาจริงๆมันก็มาไกลกันแล้วนะทุกคนอะ มาไกลมากแล้วถ้าออก3คนก็โอเค
พี่หญิงขอมอบโอกาสนี้ ให้ทรายค่ะ
หนูว่าความตั้งใจกับความพยายามมันน่าจะมากพอสำหรับการที่ยืนอยู่วงการนี้ ทุกคนมาที่นี่ ต่อให้บอกว่าไม่อยากได้ ไม่อยากเป็น ไม่อยากไปต่อ แต่หนูเชื่อว่าในใจลึกๆของทุกคนก็ไม่มีใครอยากแพ้
ตอนนี้มาถึงเวลาของ mentor พลอยครับ
ไม่เลือกได้ไหมอ่ะเขาที่แล้วพี่เกดยังไม่เลือกเลย ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ พี่ไม่เคย มองทั้งสองคนแบบ ผิด พี่อยากเลือกทั้งสองคน ถ้าพี่ชนะ เพราะพี่ก็ อยากให้รอบ final มันเป็นอะไรที่แข็งแรงที่สุด เพนนีค่ะ
ดีใจจะแบบไม่ได้ยินว่าพี่พลอยพูดอะไรอะยืนอยู่แล้วแบบพี่จะเลือกเพนนีค่ะ
คนสุดท้ายจะถูกเลือกเอาด้วยผู้ที่ทำแคมเปญได้ดีที่สุด เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับว่าผู้ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดเป็นใคร
น้องมิลาค่ะ
ผู้ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดคือน้องมิลาครับ เพราะฉะนั้น mentor หญิงมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่ 4 ที่จะเข้าสู่ The Face Thailand
ไป สู้ต่อมิลา
งงอีกชีวิตจะแข่งมากี่อาทิตย์แล้วไม่เคยชนะอะไรกับเขาเลย
ดีใจจังเลยอะที่วีคนี้เป็นทีมหญิงสองคน แล้วก็เป็นโจทย์การแสดงอะมันใช่เลยอะ happy
เหมือนแบบหนูกลับมาจากเมืองนอกเลยอะค่ะแต่ละคน โผล่เข้ากอดแบบ ยินดีด้วยนะมิสำหรับหนูอะ หนูจะไม่คิดว่าสี่คนสุดท้ายที่เดิน final มันคือการแข่งขันนะหนูไม่รู้คนอื่นคิดยังไงแต่ว่าสำหรับหนูคือมันคือโชว์ที่พวกเราต้องทำให้มันดีที่สุด แล้วก็โดนสบประมาทโดนคนว่าไอ้นี่เดินไม่สวยนี่เดินติดนางงามนู่นนี่นั่น ครั้งเนี้ยจะทำให้ดีที่สุด